สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดละหารไร่นะครับอำเภอยังไงคือ
แกลง
อำเภอแกลงครับ จังหวัดระยองครับ ตอนนี้เรามาทางด้านหลังวัดนะครับ วัดใหญ่มากครับ เราจะมาพามาเบิ่งหนังวันนี้ 22 จอครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นวัดหลวงปู่ทิมนะครับ ตอนนี้มากับอาจารย์พันธุ์ อาจารย์พันธุ์คนโก้ สตูดิโอบ้านทาครับ พี่บึ้มธนชัยนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เรามาหลังวัดครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ สวัสดีพี่เบิร์ด <laughs> พาเด็กๆมาไหว้พระนะครับ มาขอพรให้ถูกรางวัลที่ 1 งวดนี้นะครับ งวดนี้หลวงพ่อให้ไปเลยหนึ่งตัวแล้วครับ รางวัลที่ 1
มีบันไดด้วยไหม
อ่ะ นี่ครับ เรามาทางด้านหลังวัดนี่ครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเป็น กดแชร์ด้วยนะครับ รถเยอะอีหลีครับ มันเป็นวัดที่ใหญ่อีหลีเลย แต่ว่าผมจะพาทุกท่านไปเบิ่งหนังครับ หนังเนื่องในวาระวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิด และก็วันปรินิพพานบ่ <laughs> โอ้ย คือปรินิพพานก็ยัง มรณภาพเพิ่นครับ เป็นมื้อเดียวกัน ก็เลยยิ่งใหญ่แน่ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศในวัด รถหลายอีหลี สวัสดีครับ สอนสอนครับ เดี๋ยวผมจะจอดอยู่ตรงหนังนะครับเด้อ ให้ทุกคนเดินไปวัดเอา <laughs> วัดเอ๋ย วัดโบสถ์ มาปลูกข้าวโพดสาลี นี่ครับ ตรงบริเวณหนังครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งหนังครับ โอ้ย ตู้ลำโพงหลายอีหลี ทุกคนจะพลาดชมนะครับ อย่าพลาดนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อให้
ไปส่งหน้าวัดวะ
โอ้ย อยู่นี่แหละวัด อยู่นี่แหละ นั่งเอา เราจอดตรงนี้ดีกว่า มันหุ่มดีเนาะ นี่หนังหลายดีครับผม แน่ คนลงได้ นี่น้องมิวสิก let's go
ไปที่โรงแรมอะแม่ แม่มันไม่ช่วยนะ
ครับ
เอามือลง ช่วยด้วย โอ๊ย ไปพ่อลงแล้วนะ
เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่ง
วันนี้หนังที่มาใหม่ก็มีครับ set up ระบบครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมถ่ายล็อกรถกันครับ ศิลปินเฮากำลังมาลงจากรถครับนี่น้องนาวจังหวัดระยองครับผม นี่สวัสดีครับสวัสดีนี่น้องเจเจ นี่น้องหมู เสียดายเจหมู ไม่ไปดูครับ เสียหมูโอ้ เฮียหมูบริมาผ่านได้ครับนี่ครับเบิ้งกดไลค์กดแชร์ให้เราเนี่ย นี่มาดูครับหนังเยอะอีดีครับนี่จอแรกครับ วิไลภาพยนตร์ครับ จังหวัดระยองครับ เอายางรอเบิ่งครับมองติดตั้งเข้าติดตั้งติดตั้งครับเบิ่งโดยรวมกันครับ โว้ มนาพันธ์ สวัสดีครับป๋า โอ้ขึ้นจอแล้วครับมาคนเดียวเลยครับนี่ครับ มาเลยครับ จากไหนครับเรียกว่าป๋า อำเภอ วิไลภาพยนตร์อำเภอแกลง ปลวกแดงนะครับเนาะ นี่จาก
ทางนู้นกำลังติดตั้งกันอยู่
ครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นชมครับป๋าครับ นี่ ตัวนี้มาจากปลวกแดงครับจังหวัดระยอง วิไลภาพยนตร์ ตูพงขางละตัวพี่เสือบอกไงเลย ปาดไปไกลเลยครับสวัสดีครับไปที่ <laughs> ใช่ครับผม มางานหนังครับมากันหนังครับนี่วันนี้ตรงนี้สมโภชภาพยนตร์ครับมาตาพุทธครับ นี่มี เป็นตั้งห่านสายพร้อมเลย ตูลำโพงประดิษฐ์เจริญครับ นี่รถหนัง นี่เสียงกลาง สวัสดีครับพี่สอนสอนครับกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ตัวนี้เสียงกลางครับ นี่หนังกำลังทยอยมาครับผม เดี๋ยวเข้ามาเบิง ไปเบิงไปเรื่อยครับ เดี๋ยวพาไปเบิงตัวที่เขาติดตั้งเรียบร้อยครับ หลายดีครับผม มหกรรมหนังล้วนๆครับ ตัวนี้เราจะเริ่มต้นจาก ASS Audio ครับ งานมือไหนครับงานมือแรกนี่ครับสายวันนี้ครับ22จอ เรามาดูของ AS ก่อนครับ โดยพี่ไก่อินเตอร์ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่โรดครับสวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับผม พี่เอื้องครับ จากบริษัทลำโพง ASS Audio จำกัดครับมาดูกันครับ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ เรามาดู ตู้เครื่องระบบเสียงครับระบบเสียงโอ้แดดข้างไกลครับ ครับพี่โรดมาถึงวันไหนครับ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานมาครับทำไมผมไม่เห็น
พี่ไปแอบอยู่ครับ
นะครับนี่ครับพี่ไก่อินเตอร์สวัสดีครับโอ้
ลาซาด้า 11 11 ถูกสุดในรอบปีวัน
นี่ระบบเสียงครับระบบเสียง
ยังไม่ได้ไปไหว้
โอ้ เสียงกลางใช้ของ คลิปครับ สวัสดีครับยุทธนายุทธภาพยนตร์ครับสุริยะจัดเต็มครับ
ไม่แป๊กเลยเมื่อกี้เมา
โอ้เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
เห็นแต่ใน TikTok ครับผม <laughs> เห็นตัวจริงครับ โอ้ลองภาษาลองเพลงอังกฤษนี่ Facebook มันจะตัดเลยครับเอาเพลงไทยได้ไหมครับ เพลงไทยไหมครับพ่อถ้าเพลงฝรั่งนี้
เพลงประมาณไหนครับเพลงประมาณ
เพลงไหนก็ได้ครับถ้าเพลงฝรั่งมันตัดไง Facebook มันไลฟ์สดไม่ได้ครับตอนนี้ไลฟ์สดครับ
ไทยได้หมดเลยลูกทุ่งได้ใช่ไหม
ได้ครับลูกทุ่งได้ครับ
คุณเรื่องมากหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่เรื่องมากครับแต่ว่าถ้ามันตัดมันก็จะไลฟ์ต่อไม่ได้ครับผม
อันนี้ยูทูบตัดหรือเฟซบุ๊กตัดครับ
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กทำไมเรื่องมากครับ
ครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมไม่ได้มาหากินนะครับ
นี่ครับระบบเสียง
เป็นไง
ตัวนี้ใช้ตัวอะไรครับนี่ครับ
3 4
สวัสดีครับไอ้พันแสงครับ คือผมมาแล้วผมไปแน่ <laughs> มาหอนมาบ้านนี่ครับ
ดูสายอ่ะ
โอ้หนังไหลเลยครับไอ้ดอน
ต้องถามเฮียเหงาตัดหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ดอนพันแสงภาพยนตร์
แบงค์ฮีโร่อ่ะ
เดี๋ยวไปชมครับมาด้วยครับเด้อมาเลยครับ ที่บุญ ยาพรครับ22 จอนะครับ ตัวนี้โอ้ยเอเอดีอุ้ยบีมว่ะ ใช้เครื่องปั่นไฟครับนี่ จากพี่โรดครับลุงโรด ตอนนี้กำลังทดสอบตูมโพงครับ ของ AS Audio ครับตอนนี้ใช้โลเขากำหนดให้4ตู้ครับ เสียงกลาง ของ AS ครับรุ่น121M ครับ หลายเลยครับผมเดี๋ยวพ่อว่าไปเรื่อยๆครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดังหมดหรือยังครับ เสียงหมดดังหมดหรือยังครับ <laughs> เพิ่มอะไรให้ลงไปแล้ว นี่ เอสลองกับเพื่อนเลย โอ้บีมครับบุญโอ้ยอลังการงานสร้างยี่ดี แสงบีม สวัสดีครับพี่สายันครับ สวัสดีครับพี่เอาหนังไปสายน้ำบอกครับ ผมมารับเชิญครับผม <laughs> คือว่าหนังไปสายครับผมนี่นะครับนี่ครับหนังผมนะครับ ผมแสดงเมื่อคืนนี่ครับ
แต่ตัวเมียคู่มันไม่มี
นี่ครับสายมิกไมด้าผมเลย
ไม่ใช้สายวาย
นี่ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวที่ว่าย่างมึงไปเรื่อยครับ นี่ใช้เครื่องปั่นไฟมีเจ้าเดียวครับใช้เครื่องปั่นไฟของเขาของคนอื่นเขาใช้ไฟบ้านหมดเลย
หัวแรงไปซื้อบอกให้ไอ้ตอนไปซื้อหัวแรงร้านออกไปเลี้ยวขวา
กำลังชุลมุนครับตอนนี้
เปลี่ยนหัวนี้
กำลังทำอะไรครับ
เปลี่ยนอะเดี๋ยวไปซื้อหัวแรงเปลี่ยนหัว
โอ้คือหอนไหวเลย
จากร้าน
Power Amp 24 Channel
ก็มันไม่มี
กับเสียงกลางครับ
มันก็มีแค่เส้นนี้เส้นเดียว
นี่พาเดินดูตรงนั้นครับ
เหรอ
ตรงนี้ใช้โครงจอหนังครับ ของ AS ครับ Big S ภาพยนตร์ สมุทรปราการ วันนี้พี่โรดจัดเครื่องปั่นไฟมา150โล สวัสดีครับเอ้ครับ โอ้ขอบคุณมากครับผม โอ้คนเดียวก็พอแล้วคนเดียวก็พอโอ้ขอบคุณมากครับอภินันท์จาก ASS ครับผม เรามาดู ในส่วนนี้กันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยางมาหุ้มกันนะบาท สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคอหนังครับ ตรงนี้ส่วนทั้งหนาครับนี่ ที่ผมมาถ่ายตอนนี้คือเพราะว่าขันคำมามันเสียงดังกับบริบอกกันหูเรื่องนะครับเนาะ ตัวนี้สุนทรภู่ภาพยนตร์ครับ STP ภาพยนตร์ นี่รถหนัง ตัวนี้ บุญทวีครับ บุญทวีสาวสุริยะภาพยนตร์จัดเต็มครับสุริยะจัดเต็มครับ นี่ครับ บุญทวีซาวครับ เสียงเบสกระแทกแรงครับ นี่ระบบเสียงครับ ขออนุญาตนะครับ สุริยะภาพยนตร์นะครับ มาดูว่าเขาใช้ power amp อะไร เจ้าอาชา โอ้ ประมาณก็ยังไม่เปิดครับ นี่ ตัวนี้สุริยะ ภาพยนตร์ครับ นี่รถหนังครับ นี่ตัวนี้ อู้ ตู้ลำโพง โอ้ยซื้อ <laughs> นี่ครับ เวทีฉายหนังครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่ ตัวนี้สมใจมิตรครับ ภาพยนตร์ สมใจมิตรภาพยนตร์ครับ ใส่ระบบเสียงวอเทคครับ เจ้าภาพครับตัวนี้ มาบตาพุด อู้ เสียงแรงกว่าจรวดแบบเล็ก เบิ่งเครื่องใช้หนังไอดอน ไอดอนเบิ่งเครื่องใช้หนังครับ นี่ สวัสดีครับผม โอ้ ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ขอบคุณเจ๊มากครับ นี่ครับ เจ๊ลำโพง ASS ครับผม นี่ระบบเสียงของสมใจมิตรครับ สมใจมิตรภาพยนตร์ โอ้ เครื่องสายมาแน่นอนเลย โอ้ย สุดยอดครับ ตู้ลำโพง ตัวนี้ WJ กำลังตั้งตู้ลำโพงครับ ส่วนมากหนังก็จะใช้ของซิงกิว่าครับ กับวาเทคครับ ขับเบส